สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube MU9 รถขุดแบคโฮครับแล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook MU9 รถขุดแบคโฮด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดต ทางลาดยางนะครับ ที่รื้อ ไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ วันนี้ รถเกลี่ยเฟียสอลิสคันนั้นเพลาขาดแล้วครับ เปลี่ยนคันครับวันนี้เปลี่ยนคัน เปลี่ยนมาเป็น Mitsubishi MG431 ครับได้มาใหม่ๆจากกรุงเทพมหานครนะครับ ดูความแรงของ Mitsubishi MG431 ครับจากประเทศญี่ปุ่น โดยอาจารย์มานพเหมือนเดิมครับโชเฟอร์คนเดิม ขับคันเก่าห่างเรามาเปลี่ยนคันครับวันนี้ แรงจัดครับอันนี้คาดอยู่กลางนะครับ คาดกลาง โคตรแรงครับ6เกียร์ ยาง1,400ครับ6เส้น เครื่อง เร็วจัดเร็วจัด G431 ดีดี้ครับดีดี้ คุมงานอย่างเดียวครับดีดี้เอาลงค่าครับตอนนี้น่าจะตีขึ้นมาอีก โอ้สับหก แห้งอีกเดียว ไงกรุ๊ปครับ ถ่ายรถเกียร์เดินตามไม่ค่อยทันนะครับ สับหกสับหก แห้งอยู่ ไปซ่อมมาใหม่นะครับจากกรุงเทพ ยกเครื่องใหม่ จวดจ้าดเลย แต่บูมซาเล้งครับขุดปากท่ออยู่นะครับ พาแวะชมจากบูมซาเล้ง กับโคมัสุ BC45 มาครับ ตัวเล็ก ขนาดสุดขนาดสุด ไปทางไหนอีกเนาะ ไงเดี๋ยว นี่วางไปมีด ขุดดินออกจากปากท่อครับ เล็กพริกขี้หนู เจ้าโคมัสุ PC 45 MR เพิ่งรับมาปีที่แล้วนะครับตัวนี้ กำลังแต่งหน้าท่อคู่นะครับชุดนี้เป็นท่อคู่80จานมานพไปดู ทำอะไรต่อครับ เดินไปดูจานมานพครับ ต้องขาดอีกว่าเนี่ย ถือทางยังเติมไฮดรอลิกหรือเปล่าครับ จานมา รถบด โอ้รถน้ำครับรถน้ำมาแล้ว น้ำของหัวหน้าเอกครับ จานเอกจานเอก มาแล้วครับ น่าจะมิกครับ ขั้นตอนการมิกหินคลุกนะครับ ต้องลงคาดก่อน มีถึงพื้นเดิมครับ แล้วก็น้ำเข้านะครับเพื่อให้มันจับกันกับพื้นเดิม ตามมาด้วยรถเกลี่ยครับ เกลี่ย Mitsubishi MG431 แรงมากครับ ยาง1,400เหยียบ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  จานมานพ น้ำครับมิกน้ำ รถบด สาไกดีๆครับ กับหัวหน้าเหลี่ยมครับคุมงานเลยหัวหน้าเหลี่ยม สาไก ไง โอ้ครับ mix ครับขั้นตอน mix ก็อย่างประทันเราก็รถเกียร สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับปล่อยให้รถเกลี่ยทำงานไปก่อนนะครับ น่าจะ mix อีกหลายรอบอยู่ครับก็จะหมดกองนี้ ไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ